สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ ผมจะมาถามครับสำหรับ พี่ๆที่เป็นช่างนะครับ ที่ซ่อมพวกเกมเนี่ย ที่เปลี่ยนฟิล์มโพลาไรซ์อ่ะ คือผมสงสัยครับว่า ไอ้ฟิล์มโพลาไรซ์ที่ติดกันเนี่ย ผมเห็นมันเขียนว่า องศา 0 องศา 45 90 องศา ไอ้องศาเนี่ยมันคืออะไรครับ ส่วนฟิล์มอันนี้เป็นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ ผมสั่งแบบ0 องศามา คือ อาการมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองแนวปกติเนี่ย แนวที่เราถือเล่นเกมครับ แนวปกติ สีมันจะเพี้ยน คือมันต้องมองจากด้านบนนะครับ ลงมาข้างล่าง แล้วสีมันจะปกติ พอเราปรับมาแนวเล่นปกติปุ๊บสีมันจะเพี้ยนเลย ผมก็งงสงสัย มาหลายวันแล้วว่ามันเป็นที่อะไร เดี๋ยวผมจะลองสั่งฟิล์ม 45 องศากับ 90 องศามาลองแปะดูครับ เผื่อมันจะเป็นองศาที่มอง ผมคิดว่านะ ถ้าพี่ๆคนไหนพอจะให้คำแนะนำได้ก็ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ได้ บอกผมหน่อยก็ได้ครับ แบ่งๆความรู้กัน เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง เผื่อจะ ไม่เข้าใจตอนที่ผมอธิบาย มันเป็นอย่างนี้ครับแต่กลับกล้องก่อน นี่ครับ อันนี้เปิดเครื่องอยู่นะ มันเป็น gameboy micro ครับ ไอ้ฟิล์มที่ผมลองเนี่ย ผมใช้ของเกมบอยขาวดำเอามาลอง มันก็คล้ายๆกันครับ อาการคล้ายๆกัน คือแปะเข้าไปเนี่ย มองระยะตรงๆ เนี่ยมองแบบเนี้ย มองแบบที่กล้องผมถ่ายเนี่ย ภาพมันจะ สีเพี้ยนครับ คือมันต้องมองจากด้านบนลงมาอย่างเงี้ย เนี่ย มองจากด้านบนอย่างเงี้ย สีมันจะเป็นปกติ พอเราอยู่มุมนี้ปุ๊บ สีเพี้ยนเลย ผมเอาฟิล์มของเกมบอยขาวดำมาลอง ฟิล์มเกมบอยแอดวานซ์จอธรรมดา แล้วก็ฟิล์มเกมบอย SP จอไบเตอร์ ก็เอามาลอง มันก็เหมือนกันครับ ผมก็สงสัยมันเป็นที่อะไรมันวะ <coughs> เดี๋ยวว่าจะลองสั่งตัว 45 กับ 90 องศามาลอง เนี่ย เนี่ยครับ ถ้าอยู่แนวเนี้ย สีจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย สีจะเพี้ยนอย่างนี้ มันก็มีอยู่ด้านเดียวครับที่แปะได้ คือมันต้องเอาด้านกาวลงอ่ะ อันนี้มองไม่เห็นเลย เนี่ยหมุน ผมก็หมุนหานะ มันมีฝั่งเดียวครับที่แปะลงไปได้อะ ด้านกาวต้องลงล่าง หมุน ไปในทางที่มันมีสีออกมา ก็อยู่มุมนี้ที่มีสี นี่ครับ มีสีมุมนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะย้ายกล้องขึ้นไปด้านบนนะครับ สีจะกลับมาปกติเลย เนี่ย อันนี้คือสีปกติแล้ว แต่ในกล้องมันจะดูเหมือนสีเพี้ยนนะครับ แต่ถ้าอยู่ ระยะเนี้ย สายตาของเรามองอะ สีมันจะเป็นปกติ แต่ถ้ามาอยู่อย่างนี้ สีจะเพี้ยนเลยครับ ถ้าแนวเนี้ย มันต้องให้แนวที่เราถือเล่นเนี่ยสีปกติ แล้วขึ้นไปด้านบนนะสีเพี้ยน เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องที่มัน เป็นฟิล์มปกตินะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เป็น SP 101นะครับ เนี่ย ระดับเนี้ย คือเราต้องมองให้เป็นสีปกติ แล้วถ้ามองด้านบนเนี่ย สีมันถึงจะเพี้ยน แต่ ไอ้อันนี้มันกลับกันเนี่ย ถ้าอยู่แนวเนี้ยสีเพี้ยนครับ ต้องมาอยู่ด้านบน สีถึงจะปกติ มันกลับกันแล้วเนี่ย คือผมสงสัย ว่ามันต้องใช้ฟิล์มอะไรของมัน ผมรื้อมาหลายวันแล้วเนี่ย ครับถ้าพี่คนไหน เคยติดฟิล์ม ของ gameboy micro นะครับ ก็ทักมาใน เฟซส่วนตัวผมก็ได้ ถ้ามีฟิล์มเหลืออยู่ผมซื้อต่อก็ได้ครับ ขี้เกียจจะหาเลยเนี่ย สั่งฟิล์มมาโหเป็นปึกแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวต้องลองสั่ง ตัว 45 องศากับ 90 องศามาลอง ไม่รู้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ถามเรื่องฟิล์ม เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดี บอกแนวทางครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป บางอย่างผมก็ตันเหมือนกัน